เดี๋ยวผมดูแต่สีแดงจังหวะนี้สีแดงกำลังปิดฉากลูกหมาก หมากสีเขียวครับจังหวะนี้โดนไปแล้วหนึ่งตัวแล้วครับผม
สีเขียว
หมากสีเขียวจังหวะนี้ครับประกาศครับเสียไปหนึ่งตัวจับถ่วงน้ำนี่ครับผม
เฮ้ยจับถ่วงแล้วนี่โอ้โห
โอ้ทรพลอด
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดจับถ่วงแล้วสีเอ้ยตอนนี้
เกินมนุษย์มนาครับผม
ตาย
สีเขียวหวังจะไปช่วยว่าไงสีเขียวหวังจะไปช่วยลูกทีม จับถ่วงน้ำไอ้ควีนสีเขียวเลือด
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม โดนจับถ่วง
โอ้
เย็นมาก โอเคโอเคโอเค
น่ากลัวนะเนี่ย
ก็ อีกประมาณกี่วิคุณเนเนนะก็ต้องวีดเลยถ้าเกิดว่าถึง 50อะ
ก็ 50หน่วยนี่แหละ
1
เขียวสีเขียวมาเร็วสีเขียวมาเร็วสีเขียวมาเร็วรวม
0
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
รวมรวม
ปีด
แล้วไปไปไป
ไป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 ลุยลุยลุยทุก
ไปไป
ไปเลยไปเลย
คนทุกคนลุยลุยลุย ไปโอเคไป
อุ้ย
เราก็ไปดูจอ stream ของฝ่ายของแต่ละคนบ้างมา อุ้ยเขาเป็นฝ่ายบุกกันเต็มเลยอ่ะ อุ้ยต่างคนต่างบุกไว้ไม่มีใครแบบตั้งรับทุกคนเลยอ่ะ
รอบ
อุ้ย
รอบนี้ก็จะได้ฆ่าเลยครับ
อุ้ยเขาแบบไม่มีใครตั้งรับจริงๆจริงๆอะเหรอ
สีเขียว ใช่ครับรอบนี้ไม่มีใครตั้งรับเลยเขา
จังหวะนี้ควีนบุกแล้วควีนสีเขียวบุกสีแดงแล้ว
ว่าไงว่าไงอุ้ยมันเป็นการปะทะระหว่าง
ไปหมดเลย
queen ตอนนี้ queen สีเขียวกับ
ใช่
queen สีแดงตอนนี้กำลังปะทะกัน เอาละไงว่าไงว่าไง ตอนนี้ queen ของทีมสีเขียวยังปลอดภัยอยู่ ฮัลโหลสีแดงปลอดภัยไหม
สบายมากเลยครับสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยสองคนนี้เขาพยายามจะฆ่ากันได้เลยระหว่าง queen กับ queen เขาพยายามจะฆ่ากันได้นะแต่ว่าก็ไม่เป็นผลนะเพราะว่าจะมี queen จะมี
เฮ้ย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 สีแดงจะตายสีแดงจะตาย
หมากฮุกสีเขียวอะเข้ามาป้องกันตลอดเลย จริงเหรอ
สีแดงจะตายสีแดงจะตายสีแดงจะตายคนหนึ่งคนหนึ่ง
หมากอะนะจะตายเหรอ
ใช่ใช่จะตายจะตายคนหนึ่ง
เฮ้ย ตอนนี้สีเขียวปลอดภัย queen สีแดงก็ยังปลอดภัยอยู่ดีถึงจะโดนโจมตีแต่ก็เลือดยังไม่ลดเลยอะ
ควีนสีเขียวล่าแล้วควีนสีเขียวล่าแล้วควีนสีเขียวล่าแล้ว ควีนสีเขียวล่าสีแดงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายไหมน่ะเฮ้ยตายไหมเป็นไง queen สามารถเก็บได้ไหม เฮ้ยสู้สู้สู้เขาสู้เขาสู้ ว่าไงว่าไงสองคนนี้ว่าไง queen สามารถเก็บหมากได้ไหมสามารถเก็บหมากของทีมสีแดงได้ไหมไม่ได้ queen สีแดงรอดไป
เฮ้ยควีนสีแดงสีเขียวเจอกันอีกแล้ว
อ้าว
<laughs> สองคนนี้ปะทะกันได้ปะทะกันดีเลย
นนทกคนเดิมอีกแล้วฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับ
เอาล่ะตอนนี้น้องบัตเตอร์ตอนนี้เลือดไล่หล่อแล้วน้องบัตเตอร์ว่าไงจะเติมเลือดไหม ถ้าอยากแบบเล่นต่อก็เติมเลือดได้นะแต่ว่าห้ามกินเลือดนะ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วสี
สามารถใช้ลมปราณได้สามารถใช้ลมปราณได้พี่อนุญาต
เอาแล้วครับควีนสีเขียวสีแดงนะครับ
ใช้ลมปราณเติมเลือดได้นะครับแต่ห้ามใช้ potion นะครับ
ตอนนี้เป็น4-1นะ
ยาเนี่ยสามารถแค่ยาสีฟ้า
4 ต่อ 1หมายความว่าอะไรอ่ะสีเขียวออกหลุดหนึ่งคนเหรอ
ไม่
จริงเหรอ
เมื่อกี้คือแบบควีนสีเขียวอยู่คนเดียวไงแล้วสีแดงจะลุม
อ๋อ พูดสักกำกวมเชียร์
<laughs>
ตอนนี้ควีนยังปลอดภัยควีนทั้งสองทีมตอนนี้เลือดกลับมาเต็มอีกแล้ว
เอาแล้ว ดูเดือดมากครับควีนดูเดือดมากตอนนี้
เกมอาจจะเดือดเล็กน้อย
ควีน 2-1 นะควีน2-1ตอนนี้
มีโอกาสเก็บใครได้ก็เก็บเลยนะ
2-2แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงจะตาย
ว่าไงว่าไงสีแดงว่าไง
สีแดงจะตายคนนึงบัตเตอร์จะตายหรือเปล่าอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเขาใส่อีกแล้วอ่ะเขาใส่อีกแล้วอ่ะอุ้ย
อุ้ยเจอกันอีกแล้วสองคนนี้ว่าไงสองคนนี้ว่าไง
combo
ว่าไงเฮ้ย
โอ้ combo หมด combo หมด
ชอบการปะทะของควีนด้วยกันมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยดู combo
ตอนนี้ ลูกทีมของทีมสีแดงเอาตอนนี้เอาออกมาช่วย เรียบร้อยทีมสีแดงตอนนี้โดนแช่แข็งแล้วตอนนี้ทีมสีแดงตอนนี้เลือดเหลือ 1,300 ตอนนี้เลือดลดไป 25%
ยืนนิ่งแค่แป๊บเดียวก็หายแล้ว
ว่าไงว่าไงว่าไงจะเก็บหมากคนหนึ่งได้ไหมควีนจะเก็บได้ไหมหมากคนหนึ่งเก็บสามารถเก็บได้ไหมโอ้ย combo ต่อนี่มัน combo ประสานว่าไง เฮ้ยตอนนี้ <laughs> ไม่มีใครช่วยจริงเหรอหมากอะไม่มีใครช่วยหมากสีเขียวเลยเหรอ
เฮ้ย ควีนสีเขียวโดนล็อก ควีนสีเขียวโดนล็อก
ว่าไงว่าไงสีแดงสีแดงว่าไงว่าไง จะเก็บเขาไหมจะเก็บเขาไหม เฮ้ยเฮ้ย
สีแดงฮะ
combo เฮ้ยคนนี้เขา combo เก่งมากเลยอะสีแดง
สีแดงเขามีแผนนะครับเขาหยิบเนื้อทีละชิ้นทีละชิ้นมา
เฮ้ย ว่าไงว่าไงต่อไหมต่อไหมเก็บได้ไหมสีเขียวคนนึงเก็บได้ไหม จะมีเพื่อนมาช่วยไหมสีเขียวจะมีเพื่อนมาช่วยไหมโอเคมีคนมาช่วยแต่ควีนเลือกที่จะไม่ปล่อยทีมสีเขียวตอนนี้จังหวะนี้ว่าไง ควีนไม่ปล่อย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 
หรือตัดไม่ปล่อยนะจังหวะนี้
ไม่กัดไม่ปล่อยเลย เฮ้ย
จังหวะนี้แล้ว
หลบได้มีใครจะมาช่วยไหมมีคนมาช่วยไหมมีใครมาช่วยไหมวิ่งหาเพื่อนไหมวิ่งหาเพื่อนไหม
ควีนจะไปช่วยหมากไหมควีนจะไปช่วยหมากไหม
ลง
มาแล้ว
โอ้ย
น้ำเลยเหรอ
ครับมาแล้วครับ
ทีมสีเขียวตอนนี้เลือกที่เขาจะวิ่งเลือกที่จะวิ่งลงน้ำตอนนี้โอเคแล้วก็รอดไป
จังหวะนี้ครับเขี้ยวฟันฝั่งสีแดงแหลมคมแล้วกลับไม่ปล่อยฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ควีนมาเจอคนหนึ่งสีเขียวว่าไงสีเขียวว่าไง เฮ้ยตกน้ำ อุ้ยเล่นปลาสนีด้วย
โอ้ยจังหวะนี้ปาราสนี
โอ้แล้วครับ
ตอนนี้หมากในทีมสีเขียวตอนนี้โดนทีมสีแดงรุม3คนมาจังหวะนี้ว่าไง
เล่นโอ้โห เขาเล่นเขาเล่นกันในน้ำเลยอ่ะ
อุ้ย
วันนี้ครับ
อย่าเผลอตายในน้ำนะ
เฮ้ยตายในน้ำจบเลยนะอันนี้ช่วยไม่ได้นะใครตายในน้ำมาช่วยไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมดูแต่สีแดงจังหวะนี้สีแดงกำลังปิดฉากลูกหมาก หมากสีเขียวครับจังหวะนี้โดนไปแล้วหนึ่งตัวแล้วผม
สีเขียว
หมากสีเขียวจังหวะนี้ครับประกาศครับเสียไปหนึ่งตัวจับถ่วงน้ำด้วยครับผม
เฮ้ยจับถ่วงน้ำด้วยโอ้โห
โอ้ทรหดอด
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดจับถ่วงน้ำสีตอนนี้
มนุษย์มนาครับผม
ตาย
สีเขียวหวังจะไปช่วยว่าไงสีเขียวหวังจะไปช่วยลูกทีม จับถ่วงน้ำไอ้คุยสีเขียวเลือด
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม โดนจับทวง
โอ้
เย็นมาก จับ
สี
โดนปิดจ็อบ
ทีมสีเขียวถ่วง
แดงเลือดเย็น
ไหมโดน
น้ำ
มากครับผมนี่
ปิดจ็อบไหม
เขาหวังจะช่วยว่าไง
ทรหดอดสูมาก
ว่าไงจะช่วยไหมช่วยได้ไหม
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
โอ้เขาแบบ
เฮ้ยเป็นการล่อเป็นการล่อ
เขาล่อให้สี
ช่วยได้ไหมชุลมุนมากตอนนี้ช่วยได้ไหม
ตายไหมตายไหม
แต่
ตาย
เรียบร้อย
ตายนะจังหวะสีเขียวเสียไปหนึ่งคนแล้วครับ
เรียบร้อยฮะตายครับสีเขียวเสียไปอีกหนึ่งคน
เฮ้ย เลือดเย็นมากคือแบบจับถ่วงเลยอะ
ตอนนี้เสียไปสองแล้ว
โอ้ย
เสียไปสองแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แต่คนที่โดนถ่วงน้ำไม่ตายนะ
ไม่ตายเหรออ้าวไม่ตายนี่
คนที่ไปช่วยตายแทน
อ้าว เอาว่าไงว่าไง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาหนีไปได้เขาหนีไปได้เขาหนีไปได้สีเขียวมาช่วยควีนมาช่วย
เฮ้ยสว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 ยโดนลากหมดเลย โดนลากหมดเลยโดนลากหมดเลย
เอาแล้วจังหวะนี้ควีนใจกล้าของทีมสีเขียวออกมาช่วยควีน เฮ้ยออกมาช่วยลูกหมาของทีมสีเขียว มาดูกันว่าควีนของทีมสีเขียวจะรอดไหมตอนนี้ ลูกทีมของเขาจะมาช่วยไหมมาดูกัน แต่ตอนนี้ลูกทีมของทีมสีเขียวตอนนี้ก็ล่อยหลอกมากๆเลยเพราะว่าเสียกำลังพลมาเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย สีแดงที่สำคัญ
เขาเห็นชื่อ
สีแดงจิตอาสาครับตอนนี้เฮ้ย โดนเจอ
เขาเห็นชื่อหรือเขาเดา
ดาวสามารถเดาได้สักว่า skill วายุมันเป็น skill วงกว้างไง เป็นการปะทะระหว่างสอง queen ตอนนี้ว่าไง
คอมโบแล้วโดนคอมโบแล้วโดนคอมโบแล้ว
สี เขียวมาช่วยสีเขียวมาช่วย
ควีนโดนลุมครับควีนโดนลุมควีนโดนลุม
เฮ้ยอาจจะพี่เก่งก็ได้นะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
แล้วคนเล่น support อยู่ไหนคนเล่น support ไม่มีเหรอ
ก็ผมเปิดไปเมื่อกี้ไง ที่ขอพี่ก็ทำได้นะถ้าพี่ให้ยศ
ใช่มันเอามาเสียได้
ใช่
เฮ้ยจังหวะนี้ queen สีเขียวตอนนี้ใกล้ตายแล้วว่าไง จะมีคนมาช่วยไหม มีคนมาช่วยไหม ตอนนี้โอเคมีลูกทีมมาช่วยสีเขียว
แล้ว ควีนโดนล็อก
เขาเห็นนะ
ผมบอกว่าจังหวะนี้
อุ้ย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 
เออควีนจะตายควีนจะตาย
รอดไหม
อุ้ย
ควีนตาย
ตายคู่นะ
จะเก็บสองเลยเหรอเอาสองเลยเหรอ
ตายคู่นะ อุ้ย สีเขียวจะตายแล้วสีเขียวจะตายแล้ว
ควีนเหลือ500ควีนเหลือ 500 ควีนเหลือ 500
ควีนควีนควีนว่าไงว่าไง
ควีนวิ่งหนีแล้ว
โอ้ทรหดอดสูมาก
อย่านะอย่านะ
ทรยศ
โอ้ตาย
สามารถใช้หลบปานหิวเลือดได้นะ ว้าวจังหวะนี้
<chuckles>
สีเขียวคิดจะหนีแต่ก็หนีไม่พ้น <laughs> ตอนนี้เลยต้องเลือกที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนตอนนี้ว่าไงว่าไง
เมื่อกี้ วิ่งไปต่อยกรรมการทำไมครับ
แต่ว่า ในทีมของสีเขียวเหลือคนเดียวเองนะ
เอาล่ะคนดูเดี๋ยวยูขอปรับแต่งกลยุทธ์นิดนึงนะเนื่องจากที่ว่า มันเหลือควีนเป็นคนสุดท้ายเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะ ให้ คนที่เหลือเนี่ยมาไป PVP ในที่แคบๆกัน มาดูกันว่าจะตัดสินกันได้ไหม <laughs>
เหนื่อยนะเหนื่อย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Let's
เริ่มเลย
go เอาแล้วครับหายตัวไปแล้วสีเขียวหายตัวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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  สีเขียวเขาขโมยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อย่าตกนะอย่าตกนะตกนี้อันนี้ก็แพ้ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยสีแดงน่าจะปัดตกนะแต่สีแดงเขามีศักดิ์ศรี
นี่ก็คือเขาจะฆ่าได้เลยใช่ไหม
สีแดงเขาจะฆ่าตายครับ
เฮ้ยคอมโบเลยเหรอ
สีแดงเขาจะฆ่าเลยครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยวายุโหดจังเลยอะ
เฮ้ยไม่แน่นะครับอาจจะพลิกกลับมาได้อาจจะพลิกกลับมาได้
เฮ้ย เฮ้ย
พลิกได้นะครับพลิกได้
แต่สีเขียวเขาล่อให้ตกแมปเลยนะนั่นน่ะ
ว่าไงว่าไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวายุมันแรงจังเลยอะ
เฮ้ยมันตกแมปได้เลยนะ โอ้ยแต่ไม่สีแดงเขาไอ้นี่
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเกิดว่าสีเขียวเขาจะผลักตกแมวเขาผลักตกไปได้นานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเขาพิมพ์
เฮ้ย
อูด
ว่าไงว่าไงหุยเฮ้ยของดีสีเขียวจะหมดแล้ว
แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยแพ้เนี่ยสีเขียวแพ้นะ
เฮ้ยคอมโบโหดมากเลยอะ หืม
กูด
เฮ้ย สีเขียวสวนได้ไหม
เฮ้ย เขากันเก่งมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแต่สีเขียวไม่ติด
สีเขียวจะแก้เกมได้ไหมได้ไหมสีเขียวจะแก้เกมได้ไหม
สีเขียวแก้ได้ไหม
เฮ้ย combo แล้วตอนนี้สีเขียวกลับมา combo กลับแล้ว เฮ้ยเฮ้ย skill ไม่โดนสีเขียว skill ไม่โดนไม่ใช่สีแดง skill ไม่โดน
เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัวว่าไง เชิญไงไม่เห็นตัวนะ
โดนสีเขียวคอมโบไม่ใช่สีเขียว
สีแดงไม่ใช่เหรอ
<laughs> จำ ผิดดูผิด
คงสี
สองสีนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ว่าไงจะตายแล้วเนี่ย สีแดงตายแล้ว
สีเขียวจะตายแล้วสีเขียวตายแล้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วสีเขียวตายแล้ว ยอมแพ้อ๋อก็ยอมแพ้ครับ
เรียบร้อย เอาล่ะเอาล่ะ ก็
โอเคโอเคโอเค
ยูขอมอบเกียรติยศวันนี้ให้กับผู้ชนะของซีซั่น1ของเรา ก็คือการแข่งกิจกรรมเนี้ยจะเป็นกิจกรรมแบบเป็นของซีซั่นซีซั่นซีซั่นไปเลยนะ ก็กิจกรรมนี้จะไม่ใช่กิจกรรมแรก ก็คือจะมีแข่งต่อแน่นอน100%เดี๋ยวนี้คือยูก้าการันตีให้ ก็ขอมอบเกียรติยศให้คุณสแตนนี่แล้วก็คุณ S7Z แล้วก็คุณเฟกแล้วก็คุณลูซิเฟอร์แล้วก็ใครอีกนะ คุณบัตเตอร์ไฟด้วยนะ ขอเรียกว่าบัตเตอร์ไฟก็ได้ ต้องห้าคนนี้อย่าลืมมารับเกียรติยศกันด้วยนะ แล้วยูจะลงเป็นชื่ออนุสรณ์ของดิสเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วยนะก็ใครที่ชอบคลิปแบบเนี้ยหรือว่าใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้หรือว่าอยากให้ยูจัดกิจกรรมแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ยูจะจัดกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้ยูวางแผนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่า จริงๆวางแผนมาประมาณ3 สัปดาห์แล้วแต่ก็ไม่ได้จัด เพิ่งมาจัดตอนบ่ายวันนี้เพราะว่ามันไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีเพราะว่าตอนบ่ายวันนี้คือคนดูอะเบื่อมาก แล้วก็มีคนท้อจากการลงมุกเกนยูก็เลย ไปเอารางวัลเคียงมุกเกนมาเป็นรางวัลให้คนดูซะเลย <laughs> ได้ใครมีอะไรจะถามหรือว่าใครมีอะไรก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ
Tick tock, tick tock. Sometimes I lose despair, it hits me so hard. Tick tock, tick tock. My mistakes pull me out the bottom.